สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ใกล้ๆที่แม่ซิมทำงานนะคะ แม่ซิมก็เลยมีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชมวิวค่ะ วิวที่แม่ซิมอยู่ค่ะ แม่ซิมเห็นเรือที่เขาล่องผู้โดยสารมาจาก Exmouth นะคะ เดี๋ยวแม่ซิมจะถ่ายคลิปให้ดูตอนที่เขากลับไปที่ Exmouth ค่ะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ท่าเรืออยู่หน้าร้านแม่ซิมนะคะ สวยไหมคะ นี่คือเรือที่ล่องมาจาก Exmouth ค่ะเพื่อนๆ เป็นเรือ Stuart Line Cruises ทริป Exmouth โทคี แล้วก็ Brixham ค่ะ ตอนนี้เรือกำลังเลี้ยวกลับไปที่โทคีนะคะ ไปรับผู้โดยสารแล้วก็กลับไปที่ Exmouth ค่ะ ทริปนี้เราสามารถเลือกลงได้นะคะ ว่าเราจะลงโทคีหรือว่า Brixham ค่ะ ถ้าเราเลือกลงโทคี เราได้เวลาท่องเที่ยว สาม ชั่วโมง ถ้าเราเลือก Brixham เราจะได้เวลาท่องเที่ยว สอง ชั่วโมงค่ะ ทุกๆปีเรือจะใช้บริการล่องเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนนะคะ ค่าโดยสารผู้ใหญ่ สิบสี่ ปอนด์ค่ะ ประมาณ หกร้อยสิบเจ็ด บาท เด็กอายุ หนึ่งถึงสิบห้า ปี ค่าโดยสาร แปด ปอนด์ค่ะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ จาก Exmouth สู่โทคี แล้วก็ Brixham จาก Brixham โทคี Exmouth ค่ะ ไปกลับนะคะ เรือจะออกจาก Exmouth เวลา สิบโมงครึ่งนะคะ ตอนเช้า กว่าจะพาผู้โดยสารไปส่งโทคี ไปส่งที่ Brixham แล้วก็พาผู้โดยสารกลับไปถึง Exmouth อีกครั้ง ก็ ห้าโมงครึ่งค่ะ ตอนเย็นนะคะ Day Trip to Torquay or Brixham นี้ ได้ทำการล่องเรือมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ สามารถรับผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ ในช่วงซัมเมอร์นะคะ ตอนเย็นๆ อากาศดีๆ ยามค่ำคืน ลูกค้าสามารถเช่าเรือไปล่องเพื่อจัดงานปาร์ตี้ สวนเสเฮฮา จัดงานวันเกิด ซึ่งข้างบนของเรือเนี่ยเขาไม่มีหลังคานะคะ สามารถจ้างนักดนตรีไปร้องเพลงได้เลยนะคะ หรือไม่ก็สามารถจัดดิสโก้ในเรือได้ค่ะ และในเรือนั้นก็มีบาร์ด้วยนะคะ เต็มไปด้วยเครื่องดื่มค่ะ ไปแล้วนะคะ นกนางนวลเยอะแยะเลยค่ะวันนี้แม่ซิมขอบคุณเพื่อนๆที่ชมจนจบคลิปนะคะ แม่ซิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ซิมด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย.